สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เรามาทำอาหารแบบหวาดเสียว <laughs> โหดเหี้ยม อันนี้เรา จะปิ้งกบนะครับ วิธีทำเราก็ทำแบบง่ายๆตามสไตล์ของเราก็คือ ซื้อกบมาแล้วครับ ให้เขาลอกหนัง จริงๆเขาบอกว่ากินกบต้องกิน ทั้งหนัง ทีนี้เราไม่กินนะฮะ เราก็ เอามาถอดเสื้อเสร็จเรียบร้อย แล้วก็หมัก เครื่องหมักก็มีเกลือพริกไทย แล้วก็ ผงชูรสหน่อยนึง แล้วก็บอก น้ำปลาหน่อยนึง ก็หมักเหมือนหมักไก่หมักอะไรนะฮะ ปิ้ง แต่วันนี้ก็ดู หวาดเสียวหน่อยนะครับ <laughs> เราซื้อกบมากิโลนึงก็ตัวใหญ่ๆ เราเรามาทำ sample ดูตัวเดียวนะฮะ เพื่อจะมาอบ ทอด เขาเรียกว่ากบทอดเตา ไร้น้ำมัน โอเค ลงมือทำเลยนะครับ เอ่ออันนี้ก็เป็นหม้อ หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เราก็หมักเรียบร้อยแล้ว ผมหมักประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ก็ให้มันเข้าเนื้อ อันนี้ผมจะมาทานกับข้าวเหนียว นะ ดูแล้วหวาดเสียวนะครับ เดี๋ยวสุกแล้วก็ ค่อยว่ากัน แล้วก็ใส่ในหม้อ นี่นะครับ หม้อย่าง หม้ออบใช่ไหมเขาเรียกหม้อหม้ออบ หม้อทอด นะแล้วก็เอามาทอด จับให้มันดีๆหน่อย นะดูแล้วหวาดเสียวนะฮะ แต่ก็ยุคนี้เป็นกบเลี้ยงไม่ใช่กบจำศีล นะ นี่นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็ มาเข้าเตา มาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะอันนี้เราก็ตั้งไฟอ่อนๆนะ แล้วก็ใช้ไฟ เราจะใช้นั่นก็ประมาณร้อย ร้อยแปดสิบ นะฮะเราใช้ร้อยแปดสิบก็พอ ตั้งไว้สัก สี่นาทีสามสิบนาทีนะฮะ ไฟไม่ขึ้น
ไม่ได้เปิดสวิตช์วะ
ไฟขึ้นแล้ว อันนี้เราก็รอดูนะฮะ ประมาณ สามสิบนาทีอันนี้เราคลิปสั้นๆนะเราทำแบบว่า ดูๆแล้วมันก็ <laughs> โหดเหี้ยมทารุณ แต่ก็ขอกินนะฮะ เราไม่คิดมาก อ่ะเราก็ลองดูว่า สักประมาณ สามสิบ นาทีแล้วเราจะมาดูซิว่า ความน่ากินของกบที่เราเอามาทอดไร้น้ำมันนะครับ ด้วยเตา ไร้น้ำมัน ว่าจะเป็นชาติยังไง ผมว่าคิดว่าก็ไม่ต่างอะไรกับพวกไก่นะปีกไก่หรือว่าอะไรต่างๆ วันนี้เรามาทำ กบ ปกติผมก็ไม่กินนะกบ แต่ในวันนี้เห็นมีบาง YouTube แบบเขาทำ มาทอดนะ เป็นน่อง ผมก็คิดว่า เออเราลองมาปิ้งทั้งดูเหมือนว่าเป็นไก่ แทนที่จะเป็นไก่ เราก็มาเป็นกบซะ ลองทำดูให้เพื่อนๆดูนะ ว่าน่ากินไหม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆน่าลองดู อ่ะเรารอสักอีก สามสิบ นาที ครับ ได้เวลาแล้วครับ มาประมาณ ยี่สิบห้า นาที เราก็กลับไปกลับมานะฮะ เราก็จะได้ กบ ที่น่ากินมาก นี่ครับ สุดยอด เหลืองครับ สุดยอด ร้อน เราจะมาลองกินกับข้าวเหนียวดูนะครับ สุดยอดมากครับ ถึงเวลาที่จะได้กินแล้วล่ะครับ แม่ดูน่องที่ใหญ่ดีนะ สวย เหลืองนะฮะ ใช้ระยะเวลาในการทอดของเครื่องนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า นาที เราก็จะได้กบทอดไร้น้ำมันนะครับ สีสันก็ ใช้ได้ครับ รสชาติเราก็ได้แต่ว่าเราจะ ปรุงนะว่าเราต้องการเค็ม หรือว่ารสชาติให้มันเข้มข้นยังไง เราก็ปรุงรสด้วย น้ำปลาพริกไทยเกลือผงชูรสหน่อย แล้วก็ใส่ เขาเรียกอะไร เมล็ดผักชีหรือว่าผักชีตำๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเอากระเทียม เจียวราด ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ไปกินด้วยกันครับ